ขุนมาที่ทำไมอ่ะแล้วนี่ขุนจะทำอะไรเนี่ย
มาหาหลักฐานไงดาว ขุนจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นได้ว่า
อ๋อ
ดาวตายไม่ปกติ ดาวถูกฆ่าดาวไม่ได้ฆ่าตัวตายไง
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าขุนจะเอาไอ้เนี่ย ไปงัดโลงดาว แล้วก็จะถ่ายรูปทุกคน ให้ทุกคนดูเหรอ ฮะ ขุนคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะขุนดาวไม่ยอมให้ใครมาเห็นดาวในสภาพมันทุเรศแบบนี้หรอก
ดาวแต่อย่างน้อยพ่อดาวจะได้เห็นไงจะได้คิดได้
ไม่ ถ้าเขาคิดได้เขาคิดได้มาตั้งนานแล้ว
ดาวฟังขุนนะ นี่คือวิธีเดียวที่จะช่วยดาวได้
ขุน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  ขุนคุณเป็นบ้าแล้วไงขุนหยุดเดี๋ยวนี้นะ ขุน ดาว
โอ้ย
ฆาตกรรม เดอะมิวสิคัล ทุกคืนวันจันทร์อังคาร 20:30 น.